คุณผู้ชมคะมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้วันนี้เริ่มเห็นสัญญาณดีขึ้นหลังจากฝนหยุดตกนะคะแต่ว่าหลายอำเภอซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำอย่างในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะน้ำยังคงท่วมสูงโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติยังคงมีปัญหาอุปสรรคในการขนย้ายลำเลียงผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลนะคะขณะที่สถานการณ์ในตำบลกรุงชิงค่ะแม้ว่าน้ำจะลงแล้วแต่ว่างานยากนับจากนี้ก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมถึงคราบดินโคลนตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณติชิลาพุทธสารพันธ์เกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่นะคะคุณติชิลาคะ
อีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเหตุอุทกภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชคงหนีไม่พ้นตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำนะคะซึ่งที่นั่นค่ะน้ำป่านั้นได้ไหลหลากนะคะเข้าท่วมหมู่บ้านทั้ง3หมู่บ้านนะคะเสียหายอย่างหนักค่ะบ้าน5หลังนั้นเสียหายไปทั้งหลังนะคะขณะเดียวกันก็มีประชาชนกว่า500ครัวเรือนนั้นได้รับความเดือดร้อนบางคนนั้นเหลือเพียงเสื้อผ้าชุดเดียวค่ะ ด้วยความแรงของน้ำทำให้รถยนต์ของนายสมศักดิ์แก้วกลิ่นชาวบ้านบ้านเปียนตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชถูกน้ำป่าพัดลอยไปติดภายในสวนยางพาราที่อยู่ห่างจากตัวบ้านกว่า200เมตรนะคะวันนี้เพื่อนบ้านเกือบ40คนนั้นจึงมาช่วยกันรื้อค้นทรัพย์สินที่ยังพอหลงเหลือภายในบ้านที่เต็มไปด้วยดินโคลนค่ะ นายสมศักดิ์เล่านะคะว่าช่วงกลางดึกของวันที่ 15 ธันวาคมได้อพยพไปอยู่ภายนอกหลังน้ำเข้าท่วมกว่า 1 เมตรและไหลเชี่ยวส่วนทรัพย์สินแม้จะเก็บไว้บนที่สูงแล้วแต่ก็เสียหายทั้งหมดค่ะจึงเหลือเพียงเสื้อผ้าติดตัว
เพราะว่าช่วงที่สองไอ้ช่วงแรกแห้งไปแล้วไอ้นี่ไม่มีแล้วเพราะว่าช่วงที่สองนั้นแล้วไม่ทัน มันมาเร็วเกินนั้น
นี่เราอายุขนาดนี้เราเคยเจอแบบนี้ยังครับผม
ไม่ทีเพราะนี่ที่มากที่สุดนั้นมาปี31แต่ปีนี้มากกว่าปี31
จากข้อมูลของศูนย์บัญชาการอุทกภัยปี 2567 องค์การบริหารส่วนตำบลกรุงชิงสรุปความเสียหายเบื้องต้นนะคะมีบ้านเรือนเสียหาย510หลังค่ะเสียหายทั้งหลังนั้นจำนวน5หลังด้วยกันนะคะซึ่งความต้องการมากที่สุดในตอนนี้สำหรับชาวบ้านก็คือการฟื้นฟูบ้านเรือนสิ่งของจำเป็นที่ต้องการก็คือถุงยางชีพเครื่องครัวและที่นอนค่ะ ส่วนในพื้นที่ปลายน้ำอย่างอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะน้ำยังคงท่วมสูงในบางจุดค่ะโดยเฉพาะในเส้นทางเข้าอำเภอและโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะคะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นยังจำเป็นต้องใช้รถยกสูงมารับชาวบ้านที่ต้องการไปติดต่อราชการกับทางอำเภอและไปพบแพทย์ในโรงพยาบาลเพราะว่าน้ำที่ท่วมมาเกือบสัปดาห์แล้วค่ะ เช่นเดียวกับที่ตำบลแม่เจ้าอยู่หัวอำเภอเชียรใหญ่นะคะซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำสุดท้ายยังคงมีน้ำท่วมขังและยังไม่สามารถระบายได้หมดค่ะโรงเรียนบางแห่งนั้นปิดเรียนต่อเนื่องมา3วันแล้วและอาจจะต้องปิดต่อเนื่องทั้งสัปดาห์นะคะเพราะว่าการผันน้ำจากที่ต่างๆมายังพื้นที่ปลายน้ำทำให้บางจุดนั้นปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนที่ตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรหมซึ่งเป็นจุดแรกในการรับน้ำที่ไหลเข้าท่วมที่อยู่ติดกับเขตเมืองนครศรีธรรมราชแม้วันนี้น้ำจะลดลงแล้วแต่ได้ทิ้งร่องรอยความเสียหายอย่างหนักนะคะถนนหลายสายถูกน้ำกัดเซาะจนพังค่ะเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะในพื้นที่เขตเมืองถึงแม้ว่าจะคลี่คลายแล้วในหลายจุดนะคะแต่ก็ยังคงมีบางจุดค่ะที่ยังมีน้ำท่วมนะคะโดยเฉพาะในเส้นทางรอบนอกอย่างที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้ค่ะการระบายน้ำลงสู่ลำคลองนั้นสามารถทำได้มากขึ้นนะคะหลังจากมีการใช้เครื่องดันน้ำลงสู่ทะเลค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากนครศรีธรรมราชค่ะคุณพึ่งนภาคะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะคุณ